ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่รออยู่นะคะ 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดของนานาวันนี้มาแล้ว 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ด วันนี้วันที่ 28 เดือน 3 นะคะ รอบที่ 11 เพิ่งจะผ่านไปเนาะ แต่กว่าจะลงคลิปเสร็จก็น่าจะผ่านไปนานแล้วเนาะ อันนี้เรามาดูซิว่าสูตร 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ดที่รอกันอยู่ จะเข้ากันกี่รอบนะคะ ใน 10 รอบนี้ ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าวิธีการคิดวิธีการทำยังไงนะ สูตรนี้เขาไม่ยากนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยก็จะมีอยู่ว่า ใช้ 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบน เดี๋ยวหาปากกาแดงก่อนเนาะ เขียนไม่เสร็จ อันนี้จะคูณด้วย 3 ไม่ติดซะแล้ว ตายแล้วงานเข้าแล้ว ไม่ติดได้ไงเนี่ย จะหมดละมั้งเนี่ย คูณด้วย 3 นะคะ แล้วก็อันนี้คูณด้วย 4 นะคะ ก็จะเป็น2คูณ3เท่ากับ6นะคะ2คูณ3เท่ากับ6 6คูณ3เท่ากับ18 9คูณ3เท่ากับ27 2คูณ4เท่ากับ8 3คูณ4เท่ากับ12ก็เอามาลบกันนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พอมาลบกันปุ๊บ ก็จะได้เป็น6 8 7ลบ82ก็จะได้605แล้วก็บวกลบ5แต้มนะคะ605บวกลบ5แต้มก็จะได้เป็น600ถึง610เนาะ จาก600ถึง610นะคะ ก็จะมาดูซิว่ามันเข้าไหม600นะคะ ถึง610นี่นะคะ เห็นแล้วนะคะ เป็น603นะคะ เจอแล้ว603 607นะคะ ดูเลขหลัก6แล้วกัน มีเลขหลัก6อะไรมั่งเนาะ เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ ก็โทรศัพท์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเนาะ ก็เปิดให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้แล้วกันนะคะ โอเคนะคะ น่าจะมีแค่3หางนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์มาก็เผื่อตรงไหนเขียนผิดเขียนถูกนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะคะ ฮานอยวันนี้ลงให้แล้วนะคะ คิดว่าน่าจะมาชัวร์นะคะ ก็ยังไงก็เบามือไว้หน่อยนะคะ เผื่อว่ามันไม่มายังไงแล้วเราจะรู้สึกไม่ดีเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ